อนุกรมเรขาคณิต อนุกรมเรขาคณิตนั้น อันดับแรกต้องมีลำดับเรขาคณิตก่อนนะคะ เมื่อได้ลำดับเรขาคณิตแล้วก็สั่งให้ลำดับทุกลำดับบวกนะคะ เมื่อบวกกันเราเรียกว่าอนุกรม หรือเราใช้คำว่า sum ก็ได้นะคะ ซึ่งลำดับเรขาคณิตนั้น เราจะมีสูตรในการหา sum ของลำดับเรขาคณิตได้จากลำดับของ an นะคะเป็น ตัวอ้างอิง เพราะฉะนั้น an ของลำดับเรขาคณิตนั้นจึงเกิดจาก a1 คูณกับ r ยกกำลัง n ลบ1นะคะ นี่เรียกว่าลำดับทั่วไป ลำดับสุดท้ายของลำดับเรขาคณิต จากนั้นเราเปลี่ยนจาก a เป็น sum นะคะ เราก็ copy สูตรของ an มานะคะ ส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือการนำเอาลบ1ที่เป็นเลขชี้กำลังของ r นั้นเอามาวางไว้อยู่หน้า r นะคะ ก็จะเป็น1ลบ r ยกกำลัง n ตัวส่วนนั้นก็คือก๊อป กลุ่มของ1ลบ r ลงมาข้างล่างไม่มี n นะคะ เพราะฉะนั้นสูตรตัวนี้เป็นสูตรของ sum ซึ่งนักเรียนต้องอ้างอิงจาก an นะคะ ลองฝึกดูนะคะ ตัวอย่างนะคะ นักเรียนลองฝึกศึกษาดูนะคะ เราหา sum หรือผลรวมของลำดับเรขาคณิตนะคะ ได้จากข้อ 1 ถึงข้อ 5 ย่อยนะคะ ถ้าเรากำหนดให้ n เท่ากับ 5 a 1เริ่มที่ 4 r เป็น 3 เพราะฉะนั้นในที่นี้เราจึงใช้คำว่าอะไรคะ 3 5 นั่นเองค่ะ ข้อ 2 จงหา sum 9 จากลำดับ เรขาคณิตที่กำหนดให้นะคะ อันดับแรกนักเรียนต้องหา r r หรือ ratio ก็คือ 6 หารด้วย 2 มีค่าเป็น 3 ดังนั้น 3 5 จึงเป็นใครคะ a 1คือ 2 คูณด้วย 1 ลบ 3 ยกกำลัง 9 ส่วน 1 ลบ 3 นะคะ ผลลัพธ์ได้ 19,682 นะคะ ข้อ 3 ก็คล้ายข้อ 2 นะคะ นักเรียนก็หาเอานะคะ ในที่นี้เขาหา sum 8 r ได้ยังไงก็เป็น 12 หารด้วย 6 มันหารไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตัดทอนให้มันเล็กลง แล้วก็แทนค่าลงไปในสูตรนะคะ ข้อ 4 เราต้องการ sum 10 จากลำดับเรขาคณิตนี้นะคะ เราในที่นี้นักเรียนก็ต้องหา sum 10 นะคะ r คือใครคะ ก็คือ 4 ส่วน 9 หารด้วย 2 ส่วน 3 เป็นการหารเศษส่วนกับเศษส่วนนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้มันก็เป็นการทวนในระดับประถมนะคะ นักเรียนก็ลองศึกษาดูค่ะ ข้อ 5 เราต้องการ sum ของลำดับเรขาคณิตนี้ได้อย่างไรนะคะ ตัวสุดท้ายนั่นคือ 8,192 นักเรียนก็ต้องไปตั้งหาก่อนว่าอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ เราถึงจะได้รู้ว่าเราจะรวมทั้งหมดกี่ลำดับนะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้เราจะหา R หรือ ratio ได้ยังไงก็คือ 8 หารด้วย 2 เพราะฉะนั้น R หรือ ratio เป็น 4 นั่นเอง AN ก็คือ 8,192 สูตร AN คือใครคะลำดับแรกก็คือ 2 คูณกับ 4 ยกกำลัง n ลบ 1 นะคะ นักเรียนก็ลองแทนค่าดูพบว่า n เป็น 7 แล้วก็หา sum 7 นั่นเองค่ะ ข้อนี้ตอบ 19,922 ค่ะ ข้อ 6 ลักษณะเหมือนกันกับตัวอย่างสไลด์นั่นเองนะคะ นักเรียนลองศึกษาดูนะคะ ข้อ 8 ไอ้แบบทดสอบนักเรียนก็ลองทำแบบทดสอบดูนะคะ ต้องถูกอย่างน้อย 3 ข้อขึ้นไปถือว่าผ่านค่ะ เฉลยค่ะ